จัดไปครับกับ KLX หนึ่งสองห้า ครับ อ่า คันนี้ก็ ใส่ชุด kit ของ ที ดี อาร์ ครับ ชุด kit หกสิบสาม เข้าไปนะครับ ลิงก์ ซี บี แท้นะครับ แล้วก็นี่ครับท่อกรอง ขนาด สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้อ่า เจ้าของมาเป็น กล่อง remap นะครับ เป็นกล่อง Honda นะครับ remap ครับ นี่ครับ โลโก้โลโก้เจ้าของครับ ก็ ตอนนี้ก็จัดการรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จาก standard ในรถเดิมๆนะครับ อยู่ที่ แปดตัวครึ่งนะครับ ในรถ standard นะครับ ตอนนี้ได้ทำการใส่ชุด kit แล้วก็ ลิ้นแล้วก็กล่อง remap เข้าไปครับ ตอนนี้ max สูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ แรงบิดสูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ อ่า นี่ครับ เส้นก็ แคมตัวนี้เป็นแคม พี เค หนึ่ง นะครับ แรงบิดถ้าสังเกตนะครับ จะมาตั้งแต่รอบต้นๆเลยนะครับ ตั้งแต่ ดูครับเราเริ่ม test ตั้งแต่ สามพัน รอบนะครับ คือแรงบิดมาต่อเนื่องเลยนะครับ ปื๊ดขึ้นมาเลยครับ ยาวๆเลยนะครับ พูดง่ายๆรถคันนี้ก็จะมี โอ้ยแรงบิดแรงม้าใช้งานแบบสบายเลยครับ ต่อเนื่องเลยครับ ก็จะเดินยาวๆเลยครับ นุ่มๆครับ ดูครับนอนยาวอยู่ข้างบนเลยนะครับ อ่าสรุปสรุป ซี ดี อาร์ หกสิบสาม จบที่ สิบสองจุดแปด ในกล่อง remap อ่า ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หรือท่านใดที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นคาวาทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ KLX สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ลงมาจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถเปลี่ยนเป็นกล่อง remap ได้หมดเลยครับผม โอเคครับ